ตอนที่ 213 โลงศพมาจากไหน โจโจเราจะไปไหนกัน ฉินเริ่นตามโจโจมาที่ลานจอดรถชั้นใต้ดินของโรงแรมด้วยความงุนงงและไม่รู้ว่าเธอกำลังคิดจะทำอะไร ชู่มือของโจโจแต่อยู่ที่ริมฝีปากและกระซิบว่าจุจุพลางชี้ไปยังทิศทางหนึ่งพี่ใหญ่มีคนอยู่ตรงนั้นหนูได้กลิ่นของคนที่ได้รับบาดเจ็บ อะไรนะ ด้วยความประหลาดใจฉินเริ่นตื่นตัวในทันทีเขาเม้มริมฝีปากบางๆพลางจับมือโจโจเอาไว้แน่นจากนั้นก็ซ่อนเธอไว้ด้านหลังและเดินไปทางนั้นด้วยความระมัดระวัง เห็นการเคลื่อนไหวของเขาโจโจก็เอียงศีรษะและอยากจะบอกเขาว่าคนคนนั้นบาดเจ็บสาหัสคงไม่มีแรงมาต่อสู้กับพวกเขาแล้วแต่เมื่อเห็นสีหน้าที่เคร่งขรึมของเขาเธอจึงไม่พูดถึงเรื่องนี้ ทว่าสิ่งที่เกินกว่าที่เธอคาดก็คือในตอนที่พวกเขากำลังจะเดินไปถึงกำแพงตรงนั้นทันใดนั้นก็ได้มีคนจู่โจมเข้ามาอย่างรวดเร็วและรุนแรงและจิตสังหารของเขาก็รุนแรงด้วยเช่นกัน ด้วยการเตือนของโจโจเฉินเรินก็ระวังตัวไว้อยู่แล้วเขายกมือขึ้นพร้อมกับชกสวนเขาไปในทันที แต่ผ่านไปเพียงครู่เดียวเท่านั้นเขาก็ยอมแพ้ ฉินเรินเงยหน้าขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตาพอดีกับที่มีแสงสาดเขามาจึงทำให้เขามองเห็นคนที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างชัดเจนแล้ว หน้าตาของเขาดูดีรูปร่างหน้าตาไม่ได้ไปกว่าอาเล็กของเขาเลย อย่างไรก็ตามรูปร่างหน้าตาเป็นเพียงแค่เรื่องรองที่สำคัญคืออารมณ์และความเฉียบคมของเขาเขามีแววตาที่คมดุจใบมีดจนผู้คนต่างก็ไม่กล้าที่จะมองหน้าเขาตรง ฮ่าฮ่า เมื่อเห็นพวกเขาความประหลาดใจก็ฉายชัดในแววตาที่เฉียบคมคู่นั้น เขาคิดว่าพวกโจโจเป็นศัตรูของเขา เขาปล่อยมือเม้มริมฝีปากและขบกรามแน่นดูท่าทางแล้วไม่ค่อยจะเข้ากันเท่าไหร่ โจโจไม่ได้กลัวเลยสักนิดเธอวิ่งไปตรงหน้าเขาเมื่อเห็นร่างสูงโปร่งของเขาก็อดร้องว้าวออกมาไม่ได้คุณลุงตัวสูงมากเลยค่ะ สูงพอๆกับพ่อของเธอเลย จากนั้นเธอก็ขยับจมูกและกวักมือเรียกเขาคุณลุงย่อตัวลงมาหน่อย เมื่อได้ยินเช่นนั้นฉีโม่ตะลึงไปเล็กน้อยดวงตามองดูเด็กน้อยที่น่ารักและสวมชุดประหลาดที่สูงยังไม่ถึงเอวตรงหน้าเธอดูอ่อนโยนและไม่มีพละกำลังใดๆเลย หลังจากที่ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ย่อตัวลงนั่งยองๆแต่ยังคงตั้งท่าพร้อมที่จะโจมตีอยู่ มันเป็นสัญชาตญาณที่ได้รับการปลูกฝังมาเป็นเวลานาน ฉินเริ่นขยับแว่นตาและมองเขาอย่างพิจารณา เขาเป็นใครกัน แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ ในหัวของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยแต่โจโจกลับไม่คิดอะไรมากหลังจากที่เขานั่งลงหนูน้อยก็หยิบขวดยาออกมาและบดมันก่อนจะโรยลงบนบาดแผลของเขา บาดแผลนั้นอยู่บริเวณแผ่นหลังของเขาตอนที่เธออ้อมไปดูร่างกายของฉีโม่ก็เกร็งโดยไม่รู้ตัว เขาไม่ชินกับการที่ต้องหันหลังให้กับคนที่ไม่ไว้ใจแม้ว่าอีกฝ่ายจะเป็นแค่เด็กคนหนึ่งก็ตาม แต่สิ่งที่เหนือความคาดหมายก็คือตอนที่โจโจเดินไปข้างหลังของเขานั้นจากที่เขาเกรงอยู่ไม่นานเขาก็ผ่อนคลายลง โดยไม่ลังเลมันเป็นคำสั่งที่มาจากส่วนลึกของหัวใจของเขา สิ่งที่เขาไม่ได้พูดคือเมื่อครู่ตอนที่เขาเห็นหนูน้อยนั้นเขาก็รู้สึกคุ้นเคยกับเธออย่างแปลกประหลาด แต่เขาก็มั่นใจว่าไม่เคยเจอกับหนูน้อยที่ไหนมาก่อน ขณะที่คิดอยู่นั้นจมูกที่เฉียบคมของเขาก็ได้กลิ่นสมุนไพรโชยมาเขาเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยเพื่อมองไปที่โจโจยา เสียงของเขาทุ้มต่ำและแหบแต่ก็น่าฟังโจโจอดไม่ได้ที่จะหันไปมองเขาเธอยิ้มตาหยีพลางพูดว่าใช่คุณลุงได้รับบาดเจ็บขยับตัวมากๆไม่ได้แล้ว ขณะที่พูดนั้นเธอก็รีบโรยยาให้เสร็จ จากนั้นก็หยิบขวดยายัดใส่มือของเขาอันนี้หนูให้ครั้งหน้าเวลาคุณลุงได้รับบาดเจ็บจะได้ใช้มัน ฉีโม่ก้มหน้ามองและเห็นบาดแผลของเขานั้นเลือดได้หยุดไหลแล้ว เขาอดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วขึ้นและเมื่อได้กลิ่นยาแววตาที่เขามองโจโจก็พลันเปลี่ยนไปเล็กน้อย กำลังจะพูดบางอย่างแต่โทรศัพท์มือถือของฉินเรินก็ดังขึ้นเสียก่อนเขากดรับสายและดวงตาก็จับจ้องไปที่ฉีโม่เพื่อระวังว่าไม่ให้เขาลงมือทำร้ายโจโจ ยังดีที่ฉีโม่ไม่ได้แสดงความเป็นศัตรูกับพวกเขาเหมือนตอนแรกแล้ว เสียงคุณย่าฉินดังขึ้นเขาตอบรับแล้วรีบกดวางสายไปโจโจคุณย่าโทรมาตามได้เวลาตัดเค้กแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนี้โจโจก็พยักหน้ารับทันทีและจูงมือเขาเดินจากไปถ้าอย่างนั้นเรารีบไปดีกว่า หลังจากที่วิ่งไปได้ไม่กี่ก้าวเธอก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้จึงหันหน้าไปมองฉีโม่ที่ยืนขึ้นและหันหลังให้กับแสง เธอจึงมองสีหน้าและการแสดงออกของเขาได้ไม่ชัดเจนนัก โจโจรู้สึกสนิทกับเขาอย่างแปลกประหลาดหนูน้อยโบกมือให้กับเขาคุณลุงหนูละละนะ ฉินเรินก็หันหน้ากลับไปมองเช่นกันเขารู้สึกว่าผู้ชายคนนี้อันตรายมากและเขาไม่ต้องการให้โจโจติดต่อกับชายคนนี้อีก ดังนั้นเขาจึงพูดด้วยเสียงที่ทุ้มต่ำว่าไปกันเถอะ ค่ะ พวกเขาทั้งสองหายไปอย่างรวดเร็ว ฉีโม่ก้มหน้าลงและได้กลิ่นยาในมือจากนั้นก็หยิบขวดลายครามออกมาจากข้างในเสื้อของเขาก่อนจะเทยาเม็ดห้ามเลือดออกมาจากขวดนั้น ยา2 เม็ดนี้นอกจากขวดแล้วอย่างอื่นนั้นเหมือนกันทุกประการ ยาของเขาได้มาจากเบื้องบนว่ากันว่าเป็นใบสั่งยาที่ได้รับจากทีมมังกรตอนนี้มีการผลิตจำนวนมากและพวกเขาล้วนมีกันคนละ1 ขวดเท่านั้น หนูน้อยคนนี้ทำไมถึงมีสิ่งนี้ได้ ขณะที่เขากำลังคิดอยู่นั้นโทรศัพท์มือถือของเขาก็ดังขึ้นเมื่อเห็นหมายเลขโทรศัพท์บนหน้าจอเขาก็เม้มริมฝีปากและหมุนตัวพร้อมกับเดินออกไปด้านนอก จากนั้นน้ำเสียงที่หวิดหวิวก็ดังมาจากปลายสายพี่ทำอะไรทำไมจู่ๆถึงได้มีโลงศพมาวางอยู่ในบ้านทำเอาผมตกใจแทบแย่ สีหน้าของฉีโม่ยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเขาพูดอย่างใจเย็นว่าฉันฝากนายดูสัก 2-3 วันละกันอย่าให้ใครแตะต้องเธอเด็ดขาด อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์ฉีเยี่ยนที่ทรงผมสีแดงกำลังขมวดคิ้วอยู่จนทำให้ใบหน้าที่หล่อเหลาจองเขามีรอยย่นเขามองไปที่โลงศพที่อยู่ในห้องพลางคิดในใจว่าเห็นโลงศพแล้วจะมีโชคและอดถามไม่ได้ศพใครกันสหายร่วมรบของพี่หรือ ไม่ใช่ฉีโม่ส่ายศีรษะและกระซิบบอกชื่อเพียงไม่กี่คำ เมื่อได้ยินชื่อนั้นฉีเยี่ยนก็ชะงักไป ทางด้านนี้โจโจก็กำลังเดินออกมาจากลิฟต์พร้อมกับฉินเริน ระหว่างทางฉินเรินก็หยุดเดินและมองโจโจด้วยสีหน้าที่จริงจังโจโจต่อไปอย่าเข้าใกล้คนแปลกแบบนี้อีกนะ เห็นได้ชัดว่าเมื่อครู่นี้โจโจไม่ได้ระวังชายคนนั้นเลยสักนิด แม้ว่าเธอจะเก่งมากแค่ไหน แต่ในสถานการณ์แบบนี้เธออาจจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบได้ โจโจพยักหน้ารับและรู้ถึงความกังวลของเขาเธออธิบายว่าแต่ว่าพี่ใหญ่คุณลุงคนเมื่อกี้เขาเป็นคนดี บนตัวของเขามีแสงแห่งบุญกุศลอยู่ซึ่งเธอมองเห็นมัน ดังนั้นหนูน้อยจึงตัดสินใจช่วยเขา อีกทั้งแสงแห่งบุญกุศลบนร่างกายของเขานั้นไม่ได้น้อยไปกว่าคุณลุงปากไม่ดีเลยด้วย หนูน้อยพูดอย่างภาคภูมิใจหนูไม่ใช่คนโง่เขลาที่จะช่วยเหลือคนโง่ๆหรอกนะ นี่เป็นสิ่งที่เธอเรียนรู้มาจากตอนที่ดูโทรทัศน์กับคุณย่าฉิน ฉินเร่นรู้สึกตลกกับคำพูดของเธอและหน้าตาของเขาก็ดูผ่อนคลายลงจากนั้นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเอาละอย่างไรก็ตามครั้งหน้าก็อยู่ให้ห่างจากคนแปลกหน้าให้มากที่สุดนะเข้าใจหรือเปล่า หนูเข้าใจแล้วโจโจพยักหน้ารับและเธอก็ทำหน้ามุ่ยเล็กน้อยในตอนท้ายจากนั้นเธอก็ลูบท้องอย่างน่าสงสาร พี่ใหญ่พวกเราไปกินข้าวกันได้หรือยังท้องของหนูบอกว่าหิวแล้ว ท้องหิวหรือว่าโจโจหิวฉินเร่นยิ้มและถามกลับ โจโจยิ้มและตอบอย่างมั่นใจว่าหนูหิวแล้ว ฉินเร่นหัวเราะก่อนจะพาเธอเดินไปข้างหน้า เมื่อเห็นพวกเขาฉินเลี่ยก็รีบก้าวยาวๆเดินเข้ามาหาสายตาของเขาจับจ้องไปยังจุดหนึ่งทันใดนั้นสีหน้าของเขาก็ตึงเครียดขึ้นมาทันที